ระหว่างที่เรา สวดมนต์ทำวัด รวมทั้งระหว่างที่เราฟังธรรม หรือแม้แต่ทำกิจอย่างอื่น ในชีวิตประจำวัน ทั้งก่อนที่จะมาทำวัด หรือว่าหลังทำวัดเนี่ย ให้ลองสังเกตดูนะมันจะมี หลายครั้งทีเดียวนะที่ ใจเราไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ ตอนนั้นเราเรียกว่าไม่ค่อย รู้สึกตัว หรือรู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ อาจจะเป็นช่วงสั้นๆหรืออาจจะเป็นช่วง ยาวเป็นนาที แต่ว่าตอนนั้นใจเราอยู่ไหนนะ ส่วนใหญ่มันก็จะ ไหล หรือแวบไป ตามที่ต่างๆ ซึ่ง ที่จริงก็คือไหลไปตามความคิด นะ แวบไป อยู่กับ เรื่องราวต่างๆ ที่คิดขึ้นมา ถ้าไม่ใช่เรื่อง ที่ผ่านไปแล้ว แล้วคุยขึ้นมาใหม่ ก็เป็นเรื่องอนาคต ที่ ปรุงแต่งสร้างภาพขึ้นมา ถ้าไปแต่ละทีก็ไปนานนะ หรือบางทีก็ไป จากเรื่องนั้นไปสู่เรื่องนี้ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของความคิดทั้งนั้น ให้เราสังเกตดูนะว่าที่ความที่ใจเรามันไหลไปตามความคิด ก็เพราะว่า มันหลงเชื่อนะ หลงเชื่อความคิด มีความคิดอะไรเกิดขึ้นมันก็ สามารถที่จะโน้มน้าว ใจเราให้ไหลไป เป็นคุ้งเป็นแควได้ ถ้าเราจะ ฝึกให้เกิดความรู้สึกตัว หรือเห็นความสำคัญของความรู้สึกตัว ก็จำเป็นนะที่จะต้องรู้ทันความคิด โดยเฉพาะความคิดที่มัน ผุดขึ้นมาแบบ ไม่ตั้งใจหรือแบบไม่รู้ตัว เพราะถ้าเราไม่รู้ทันความคิดเนี่ยความคิดมันจะลากใจเราไป ทำให้เราเนี่ย ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใจเราเนี่ยมันหลงเชื่อความคิดได้ง่ายๆนะ ถ้าว่า เราไม่ได้ฝึก ให้มันรู้ทันความคิด ใจ ไอ้ความคิดมันก็จะพาใจเราออกจากความรู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะ ทำอะไรผิดผิดพลาดพลาด หรือถ้าเป็นการฟัง ก็อาจจะฟังได้ไม่ปฏิปต่อ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะ พอใจไหลไปตามความคิดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิด อารมณ์ต่างๆขึ้นมา เช่นความเศร้าความอาลัย เวลาเรานึกถึง คนรักของรักที่สูญเสียไป จะเป็นทรัพย์สินเงินทองเข้าของเครื่องใช้ สัตว์เลี้ยง หรือว่าคนรัก ซึ่งมีทั้งจากตายแล้วก็จากเป็น ไม่เช่นนั้นก็เกิดความโกรธ นึกถึงคนที่เขา โกหกเราหักหลังเราหลอกลวงเราเอาเปรียบเรา ต่อว่าด่าทอเรา เรื่องนี้เกิดความเครียดนะ เกิดความหนักอกหนักใจเมื่อนึกถึงงานที่ยังค้างคาอยู่นึกถึงปัญหาที่ คาดว่าจะเกิด นึกถึงหนี้ที่ยังไม่ได้ชำระ ปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ มันจะเกิดอารมณ์ต่างๆ ซึ่ง เราเรียกว่าความทุกข์นะ ก็ล้วนแต่เกิดจาก ความคิดนะ แต่ความคิดมันทำเราไม่ได้หรอกนะ ถ้าว่าเรารู้ทันมัน ปัญหาคือเราไม่รู้ทันมันแล้วเราก็หลงเชื่อเมื่อมันผุดขึ้นมา ไอ้ความคิดมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ มีประโยชน์มากด้วยนะ มันช่วยเราแก้ปัญหาต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญในการทำมาหากิน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการ ดูแลคนรักพ่อแม่ ลูกหลาน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการวางแผนชีวิต เพื่อให้ เกิดความปกติสุขความเจริญงอกงาม แต่ว่ามันก็มีความคิดบางประเภทนะที่ มันไม่ได้เกิดจากปัญญา มันไม่ได้เกิดจากเมตตา แต่มันเกิดจาก กิเลส เกิดจากความหลง ไอ้ความคิดแบบนี้แหละนะ ถ้าว่าเราไม่รู้ทัน มันก็พาเราไปจมอยู่ในอารมณ์ หรือห้วงแห่งความทุกข์ โกรธเศร้า น้อยอกน้อยใจ เครียด เกลียด คับแค้น แล้วพอเรามีอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะ ใจนี่มันก็จะถอนจากอารมณ์เหล่านั้นได้ยาก เพราะว่า ความคิดมันจะสรรหาเหตุผล มากมาย ที่จะทำให้เราเนี่ย คล้อยตามแล้วก็หลงจมอยู่ในอารมณ์นั้น เช่นเวลาโกรธเนี่ย โกรธใครก็ตาม ทั้งที่ความโกรธมันเผาใจเราให้รุ่มร้อน แต่ก็ ยังอยากจะโกรธต่อไป เพราะมันมี ความคิดว่าเนี่ย ต้องโกรธมันนะ เพราะว่า มันแย่ เราจะให้อภัยมันได้ยังไงมันเลว บางทีก็คิดไปถึงวิธีการที่จะตอบโต้และสั่งสอน จะปล่อยให้มันทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ มันก็จะได้ใจ มันก็มีเหตุผลมากมายที่จะ ชักจูงโน้มน้าว หรือแม้ทั้งล่อหลอกให้เราเนี่ย หลงเชื่อแล้วก็ จมอยู่ในอารมณ์นั้น เวลาเศร้าเนี่ยมันก็เศร้าดิ่งลงไปในความ ในความโศก บางทีมันก็มีเสียงทักท้วงนะว่า อย่าเศร้ามากไปเลย เราต้องเดินหน้าต่อไป แต่มันก็จะมีอีกเสียงนึงบอกว่าเนี่ยต้องเศร้า เพราะเรารักเขา ถ้าเราไม่เศร้าก็แสดงว่าเราไม่รักเขาสิ ถ้าเราไม่ร้องไห้ฟูมฟายก็แสดงว่าเรา ไม่ได้ซาบซึ้งในบุญคุณของเขาสิ มันมีความคิดแบบนี้นะ ว่าต้องเศร้า เพื่อยืนยันว่าหรือเพื่อแสดงว่าเรารักเขา มันก็เป็นเหตุผลนะ ที่ไอ้ความเศร้าเนี่ยมันก็สรรหามาเพื่อที่ มันจะได้คลองจิตคลองใจเราต่อไป ความอยากก็เหมือนกันนะเวลาอยากจะซื้ออะไรเนี่ย ทั้งทั้งที่มีเสื้อหลายตัวแล้ว มีรองเท้าหลายคู่ ไอ้ความอยากมันก็จะ สรรหาเหตุผลมามากมายว่า น่าซื้อนะ น่าซื้อเพิ่ม น่ามีอีก เพราะว่ามันราคาถูกเพราะว่าอาจจะมีโอกาสได้ใช้ในวันข้างหน้า เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่โอ้มันจะมีเหตุผลมากมายที่ทำให้เราใจอ่อน ยอมซื้อมาอีกทั้งที่ อาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามี ของเดิมอยู่แล้วมากมาย บางทีอยากจะเลิกเหล้านะแต่ว่า พอเห็นเหล้าแล้ว มันก็มีเหตุผลมากมายที่จะ กินเหล้า เขาอุตส่าห์ชวนปฏิเสธเขามันน่ารังเกียจมันน่าเกลียดนะปฏิเสธเขาอะ หรือไม่ก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นการเรา เอาหน่อยนะนะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว การพนันก็เหมือนกันนะทั้งที่อยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ มันมีสิ่งมันมีเหตุผลมากมาย ที่กระตุ้นให้ต้องเล่นต่อ เพื่อเอาคืน หรือมีหวังว่าจะได้คืนมันก็หาเหตุผลมาล่อหลอกให้เรา ทำตามหน้าของมัน ทั้งหมดนี้มันก็ มาในเรื่องของความคิดหรือเหตุผล แล้วถ้าเราเกิดหลงเชื่อคล้อยตามความคิดเหล่านั้นเราก็ เท่ากับ ตกเป็นเหยื่อตกเป็นทาสของกิเลสต่อไป หรือว่าทำให้เราไม่สามารถจะ ออกจากอำนาจของมันได้ เหตุผลนี่มันไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะ เพราะบางครั้งมันก็ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่มาจากปัญญาแต่เป็นเหตุผลของกิเลส ที่เกิดขึ้นเพื่อให้เรา สนองตอบมันปรนเปรอมันหรือปกป้องมัน มีคุณยายคนหนึ่งก็อายุมากแล้วนะ จะเก้าสิบแล้ว ลูกเนี่ยก็อยากจะดูแลแม่ ให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวนำไปนานๆ เพราะฉะนั้นก็เลย พิถีพิถันในเรื่องของการกิน นะการดื่มของแม่ จะซื้ออาหารก็ซื้ออาหารแต่ที่มัน มีน้ำตาลน้อยนะ มีไขมันน้อย แต่ยายเนี่ยหรือแม่เนี่ย ชอบของหวาน แต่ลูกก็ไม่ค่อยซื้อมาแม่ก็ขอร้องว่า แม่อยากกิน ข้าวเหนียวทุเรียน แม่อยากกินขนมหม้อแกง ให้แม่กินหน่อยเถอะนะวิงวอนลูก ลูกก็อ้างสุขภาพของแม่ แม่ก็บอกว่า ให้แม่กินหน่อยเถอะ แม่ก็คงอยู่ได้ไม่นานนะนะ พอมาไม้นี้ลูกก็ ยอมซื้อให้แม่ยอมหาซื้อของหวานให้แม่กิน แต่ครั้นวันหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ยอยากจะ ชวนแม่เข้าวัด ฟังธรรมวัดมีการปฏิบัติธรรม มีการ ฝึกเรื่องการเจริญมรณสติ ลูกก็เห็นว่าเนี่ยแม่ก็อายุมากแล้วนะ ถ้าได้ ฟังธรรมะเรื่องแบบนี้ก็ได้ ตั้งจิตอยู่ในความไม่ประมาทเตรียมพร้อม นะ สำหรับความตายที่จะมาถึง พอชวนแม่แม่ก็ปฏิเสธนะแม่บอกว่าเนี่ย เอาไว้วันหลังเถอะ แม่ยังอยู่ได้อีกนานนะ ไอตอนจะกินของหวานจะกินข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยก็จะบอกว่าแม่จะอยู่ได้ไม่นานแล้วให้แม่กินเถอะ แต่พอจะชวนแม่ฟังธรรม นะ เข้าหาธรรมก็บอกว่าแม่อยู่ได้อีกนาน เหตุผลสองข้อนี้มันขัดกันนะ แต่ว่า มันก็ออกมาจาก ปากของคนได้ง่ายๆ เพราะว่า มันเป็นเหตุผลที่กิเลสเนี่ยมันสรรหาขึ้นมา เพื่อที่ มันจะได้ ได้กินได้เสพสิ่งที่อยาก แล้วขณะเดียวกันก็จะได้ มีข้ออ้างในการ ผลักไส สิ่งที่ไม่ชอบ พอจะกินของหวานก็บอกว่าอายุก็แม่อยู่ได้ไม่นานแต่พอ จะเข้าวัดฟังธรรมก็บอกว่าแม่ ยังอยู่ได้อีกนาน บางทีตัวคนตัวยายอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะ ว่าพูดอะไรไปหรือว่าพูด สรรหาเหตุผลที่ขัดแย้งกัน เพราะว่า ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส มันสรรหาเหตุผลมา ก็คล้อยตามมันง่ายๆไม่รู้จักทักท้วง ในคนเราเนี่ยถ้าว่าเราหลงเชื่อกิเลสคล้อยตามกิเลส มันก็ ยากที่จะ ออกจากความทุกข์ หรือว่ามีชีวิตที่ ผาสุก ตั้งมั่นได้นะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่เราจะ ต้องเนี่ยรู้เท่าทัน ความคิด เพราะถ้าเรารู้ทันความคิดต่อไปเราก็จะรู้ทันกิเลสที่อยู่เบื้องหลัง ความคิดต่างๆหรือที่อยู่เบื้องหลังเหตุผลนานาชนิดที่ดูสวยหรู ถ้าเรารู้ทันความคิดต่อไปเราก็จะรู้ทางจับทางได้ ว่าไอ้กิเลสมันจะมาไม้ไหน เราก็จะไม่เชื่อมันง่ายๆ เพราะถ้าเราเชื่อมันนะเราก็จะ ยากที่จะหลุดจากความทุกข์ได้ หลงเชื่อกิเลสเมื่อไหร่มันก็พาเราไปสู่ ความโศกความเศร้าความโกรธ นะ ความคับแค้นในที่สุดนะ ยังไม่ต้องถึงความไม่ต้องพูดถึงความเจ็บความป่วย หรือว่า ความทุกข์ทางกายภาพนะ ไอ้ความคิดของคนเราเนี่ยโดยเฉพาะ ที่มัน ถูกปรุงแต่งด้วยอำนาจของกิเลสเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เท่าทัน และกิเลสที่ว่ามันไม่ใช่มีแค่โทสะ โลภะ อย่างเดียวนะ ไอ้ความสำคัญมั่นหมายในตัวกูเนี่ย หรือที่พระท่านเรียกว่ามานะเนี่ย มันก็สำคัญนะ เพราะว่า คนเราเนี่ยถ้าว่าไม่ไม่รู้เท่าทันตัวกิเลสอัตตาหรือมานะเนี่ย มันก็จะหลงเชื่อ เหตุผลและความคิด ที่อัตตามานะปรุงแต่งขึ้น รวมทั้งความคิดที่เราไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา ความคิดใดนะถ้าว่าเรายึดว่าเป็นของเรานะ เราก็จะมองเห็นแต่ว่าเป็นของดี ไม่เห็นข้อบกพร่องเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นความคิดของคนอื่นนะ ที่ต่างจากความคิดของเรานี่โอ้เราจะเห็นข้อบกพร่องเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็จะ อาจจะแย้ง ความคิดเหล่านั้นพร้อมๆกับที่ปกป้องความคิดของเรา ซึ่งที่จริงแล้วคือการ ทำตามอำนาจของอัตตานะตัวกูเนี่ยมันก็มักจะบอกว่าเนี่ย มักจะยืนยันว่ากูเก่งกูถูกกูดี ความคิดของกูนี่เป็นความคิดที่ดี นะ ก็เคยมีการ สอบถามนะ เรียกว่าเป็นการ ทดลองนะ กับคนกลุ่มหนึ่งนะ ให้ ทำโจทย์ง่ายๆเป็นคำถาม คำถามง่ายๆแล้วก็ให้ แต่ละคนเนี่ยตอบ คำถามนั้น คำถามก็อาจจะมีสักสิบข้อนะ แล้วก็ตอบเป็นการแสดงความเห็น อย่างเช่นว่าทำไมคนเราจึงควรออกกำลังกาย ทำไมเราคนเราจึง ไม่ควร สูบบุหรี่ นี่เป็นต้น แล้วก็ให้ แสดงความเห็น แต่ละคนก็แสดงความเห็นไปนะสั้นๆไม่ยาว เสร็จแล้วเขาก็จะให้ ลองทบทวนดูนะว่าคำถามหรือคำตอบหรือความเห็นที่ ที่ว่ามาเนี่ยมีอะไรจะแก้ไขไหม ส่วนใหญ่ก็ ก็เห็นว่าดีแล้ว นะคำตอบหรือความเห็นที่ให้ไปเนี่ย ถือว่าดีแล้วไม่มีอะไรแก้ไข ผ่านไปสักพักหนึ่งนะ ก็คงเป็นหลายชั่วโมงนะ ผู้วิจัยเนี่ยก็ เลือกคำถามบางคำถามเนี่ย มาให้แต่ละคนได้ดู พร้อมกับคำตอบ คำตอบหรือความเห็นของของตัวเอง ที่เคย ตอบไปแล้ว เอามาดูใหม่ พร้อมกับความเห็นหรือคำตอบของคนอื่น ที่ แตกต่างจากของตัว แต่คราวนี้เนี่ย มันมี มันมีทริคอยู่ตรงที่ว่า ไอ้คำตอบของคนอื่นเนี่ย หรือคำตอบที่ว่าเป็นของคนอื่นเนี่ยที่จริงก็คือคำตอบหรือความเห็นของตัวเองนั่นแหละ ส่วนที่บอกว่าเป็นคำตอบหรือความเห็นของ ของเขาเนี่ย ที่จริงเป็นความเห็นของคนอื่น แล้วคราวนี้เขาก็ให้ถามเขาก็ถามว่าเนี่ย หลังจากที่เห็นคำตอบหรือความเห็นของตัวแล้ว และเห็นคำตอบหรือความเห็นของคนอื่นแล้วมีอะไรจะแก้ไขไหม พอตรงนี้เนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งก็จะเอะใจแล้วเอ๊ะ ไอ้คำตอบหรือความเห็นที่บอกเป็นของคนอื่นเนี่ย นี่มันของฉันเนี่ย ที่ฉันเพิ่งตอบไปเมื่อสักสองสามชั่วโมงที่แล้ว และคำตอบหรือความเห็นที่บอกเป็นของคนอื่นเนี่ย เอ๊ะที่คำตอบหรือความเห็นที่บอกเป็นของฉันเนี่ย มันไม่ใช่ของฉันนะฉันจำได้ฉันไม่ได้ตอบแบบนี้ ครึ่งหนึ่งเขาจะจับก็จะ เขาจะเริ่มผิดสังเกต แต่ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ ก็ไม่มีความสงสัยอะไร แล้วเขาก็จะวิจารณ์นะ ความตอบหรือความเห็น ที่อ้างว่าเป็นของคนอื่น บอกว่าเป็นความเห็นที่มีข้อบกพร่องผิดพลาดอย่างง้นอย่างนี้ โดยที่ไม่รู้เลยนะว่าไอ้ความเห็นที่ตัวเองวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย หรือชี้ว่ามีข้อบกพร่องที่จริงก็คือความเห็นของตัวเอง เมื่อ สองสาม ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง คือการทดลองนี้เขาต้องการที่จะบอกว่า ความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าบอกเป็นความเห็นของเราเนี่ย เราจะปกป้อง เราจะเห็นว่ามันถูก แต่ถ้าบอกบอกว่าเป็นความเห็นของคนอื่นเนี่ยเราจะวิพากษ์วิจารณ์ เราจะเห็นข้อบกพร่อง อันนี้มันก็ สะท้อนเห็นถึงความยึดมั่นในความเห็นของตัวนะ คนเราเนี่ยถ้า ถ้าเป็นความเห็นของฉันเนี่ยนะ มันก็ดีหมด นะแต่ถ้าเป็นความเห็นของคนอื่นเนี่ยมันจะมีข้อบกพร่อง ทั้งที่ ไอ้ความเห็นของตัวนี่แหละ ถ้าอ้างว่าเป็นความเห็นของคนอื่นเนี่ย โอ้จะ วิพากษ์วิจารณ์แหลกเลยจะเห็นข้อบกพร่องเป็นไปหมด อันนี้เขาต้องการชี้เห็นว่าคนเรามีอคตินะ มีความโน้มเอียงที่จะ ที่จะเห็นว่าความเห็นของตัวเองเนี่ยมันถูก ทั้งๆที่ถ้าหากว่าออกมาจากปากของคนอื่นเนี่ย จะรู้เลยว่ามันไม่ถูกมันผิด แต่ถ้าเป็นความเห็นของฉันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะถูกเสมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอคตินะที่ มัน ผูกโยงกับความยึดมั่นว่าของกูของกู งั้นคนเราเนี่ยพอมีความคิด หรือความเห็นในเรื่องใดก็ตามเนี่ย พอไปยึดว่าเป็นของกูของกูเนี่ย มันจะเห็นว่าเลิศประเสริฐเลยนะ และจะไม่ยอมเปลี่ยนง่ายๆแม้จะมีข้อมูล หรือเหตุผลที่ดีกว่า มาหักล้าง แต่ก็จะไม่เปลี่ยนนะ ก็เคยทดลองนะ เอาคนที่มีความเห็นต่างกัน เช่น คนหนึ่งบอกว่ากัญชาปลูกเส กัญชาเสรีนี่ดีอีกคนหนึ่งบอกกัญชาเสรีไม่ดี ไอ้คนที่ บอกว่ากัญชาเสรีดี เขาก็จะเอาข้อมูล ทั้งเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยมาให้ดู คนที่บอกว่ากัญชาเสรีไม่ดีเขาก็จะเอาข้อมูล ทั้งสองฝ่ายมาให้ดู แล้วเพราะว่า ข้อมูลที่ให้กับสองฝ่ายเนี่ย มันไม่มีผลในการเปลี่ยนความเห็นของ ทั้งสองฝ่ายเลย คือคนที่คิดว่ากัญชาเสรีดีอยู่แล้วเนี่ยแม้จะได้เห็นข้อมูล ที่ชี้ถึงโทษของกัญชาเสรี ก็ไม่เปลี่ยนใจ กับ ปักใจ ยืนยันว่ากัญชาเสรีนี่มันดี ยืนยัน หนักแน่นกว่าตอนแรกเพราะว่า ได้เห็นข้อมูลที่พูดถึงโทษได้พูดที่พูดถึงประโยชน์ของกัญชาเสรีด้วย คือโทษของกัญชาเสรีเนี่ยไม่สนใจนะสนใจแต่ข้อมูลที่พูดถึง ข้อดีของกัญชาเสรีก็ทำให้เกิดความ มั่นใจมากขึ้นนะว่ากัญชาเสรีเนี่ยดี ส่วนคนที่บอกกัญชาเสรีไม่ดีเนี่ย แม้ จะเห็นข้อมูลที่บอกว่ากัญชาเสรีมันดีเขาก็ไม่สนใจ เขาสนใจแต่ข้อมูลที่บอกว่ากัญชาเสรีไม่ดี ข้อมูลเหล่านี้ก็ไปย้ำทำให้เขาเชื่อมั่นใจว่ากัญชาเสรีไม่ดี อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผล ว่าทำไมคนเราเนี่ยเมื่อมีความเชื่อมีความคิดใดก็ตาม แม้จะเจอข้อมูลที่หักล้างที่ขัดแย้งก็ไม่เปลี่ยนใจ ข้อมูลไม่ได้ช่วยทำให้คนเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเห็นได้เลย เพราะว่ามันเชื่อตั้งแต่แรกแล้วนะว่า ความคิดของฉันมันดี เจอข้อมูลที่แตกต่างที่ขัดแย้งก็ ไม่สนใจสนใจแต่ข้อมูลที่สนับสนุน ความเห็นเดิมของฉัน แล้วคนเราเป็นอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็เชื่อนะว่าคนเราเนี่ยมันมีความยึดมั่นในความคิดความเชื่อของตัวมาก และมีโอกาสที่จะคล้อยตาม คล้อยตามยังไม่พอต้องปกป้องด้วย ทั้งทั้งที่อาจจะเป็นข้ออาจจะเป็นความเห็นที่ผิดก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวัง เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ทันความคิด แล้วก็รู้จักทักท้วงความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะหลงเชื่อความคิดตะพึดตะพือ นะ เพียงแค่ว่าเป็นความคิดของฉันก็หลงเชื่อแล้วแล้วก็ปกป้อง ทั้งที่มันอาจจะผิดก็ได้ ให้การเจริญสติเนี่ยมัน มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะรู้ทันความคิดแล้วก็ ทักท้วงความคิดด้วยไม่หลงเชื่อง่ายๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเป็นอิสระจากความคิด หรือว่า เปิดโอกาสให้ความคิดที่หรือความเห็นที่มาจากปัญญาจริงๆเนี่ยมัน มันมา มัน ทำงาน เข้ามา เป็นตัวนำพาชีวิตเราไปสู่ทางที่ถูกต้องได้ ไม่ใช่หลงเชื่อแต่ความคิด หรือเหตุผลที่กิเลส สรรหาหรือปกป้องความคิดที่มัน ผิดพลาดนะแต่ว่าเพียงเพราะเป็นความคิดของกูเท่านั้นแหละ